ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องครูต่างพาเพลิน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง ที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูพัชรพันธ์กับกิจกรรมวิชาภาษาไทย เราจะเรียนเรื่องสระอะแบบมีตัวสะกดครั้งที่สองกันนะคะ วันนี้เนื้อหาจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะสระอะ หากมีตัวสะกดตามหลัง จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ดังตัวอย่างเช่น รออะกอรัก รออะกอรัก เมื่อนักเรียนเขียนคำว่ารัก เราจะนำสระอะมาเขียนไว้ด้านบนแค่ตัวเดียวนะคะ เหมือนในตัวอย่างค่ะ รออะกอรัก ต่อไปเรามาฝึกทบทวนการอ่านคำประสมสระอะที่มีตัวสะกดกันนะคะ หออะกอหัก หออะกอหัก ผออะกอผัก ผออะกอผัก มออะดอมัด มออะดอมัด วออะดอวัด วออะดอวัด กออะดอกัด กออะดอกัด ลออะงอลัง ลออะงอลัง บออะงอบัง บออะงอบัง วออะงอวัง วออะงอวัง มออะนอมัน มออะนอมัน วออะนอวัน วออะนอวัน ฝออะนอฝัน ฝออะนอฝัน จออะบอจับ จออะบอจับ นออะบอนับ นออะบอนับ สออะบอสับ สออะบอสับ ต่อไปเราจะมาฝึกการผันวรรณยุกต์นะคะ ของคำประสมสระอะที่มีตัวสะกด เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์ไม้เอกกับไม้โทกันค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูเสียงดังๆนะคะ ตั้งใจอ่านนะคะ ปออะนอปัน ปันไม้เอกปั่น ปออะนอปัน ปันไม้เอกปั่น หออะนอหัน หันไม้เอกหั่น หออะนอหัน หันไม้เอกหั่น ลออะนอลัน ลันไม้เอกลั่น ลออะนอลัน ลันไม้เอกลั่น ปออะนอปัน ปันไม้โทปั้น ปออะนอปัน ปันไม้โทปั้น กออะนอกัน กันไม้โทกั้น กออะนอกัน กันไม้โทกั้น ชออะนอชัน ชันไม้โทชั้น ชออะนอชัน ชันไม้โทชั้น คออะนอคัน คันไม้โทคั้น คออะนอคัน คันไม้โทคั้น ชออะงอชัง ชังไม้เอกชั่ง ชออะงอชัง ชังไม้เอกชั่ง นออะงอนัง นังไม้เอกนั่ง นออะงอนัง นังไม้เอกนั่ง ตออะงอตัง ตังไม้โทตั้ง ตออะงอตัง ตังไม้โทตั้ง ดออะงอดัง ดังไม้โทดั้ง ดออะงอดัง ดังไม้โทดั้ง รออะงอรัง รังไม้โทรั้ง รออะงอรัง รังไม้โทรั้ง ยออะงอยัง ยังไม้โทยั้ง ยออะงอยัง ยังไม้โทยั้ง ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำประสมสระอะที่มีตัวสะกด ที่เป็นคำสองพยางค์กันนะคะ รออะระ วออะงอวัง ระวัง รออะระ วออะงอวัง ระวัง ฝออะนอฝัน ดออีดี ฝันดี ฝออะนอฝัน ดออีดี ฝันดี นออำนำ นำไม้โทน้ำ ปออะนอปัน ปันไม้เอกปั่น น้ำปั่น นออำนำ นำไม้โทน้ำ ปออะนอปัน ปันไม้เอกปั่น น้ำปั่น ผออะดอผัด ผออะกอผัก ผัดผัก ผออะดอผัด ผออะกอผัก ผัดผัก ตออะดอตัด สอเอือเสือ เสือไม้โทเสื้อ ตัดเสื้อ ตออะดอตัด สอเอือเสือ เสือไม้โทเสื้อ ตัดเสื้อ มออามา มาไม้โทม้า นออะงอนัง นังไม้เอกนั่ง ม้านั่ง มออามา มาไม้โทม้า นออะงอนัง นังไม้เอกนั่ง ม้านั่ง หออะนอหัน หันไม้เอกหั่น หอมออูหมู หั่นหมู หออะนอหัน หันไม้เอกหั่น หอมออูหมู หั่นหมู ขออะนอขัน นออำนำ นำไม้โทน้ำ ขันน้ำ ขออะนอขัน นออำนำ นำไม้โทน้ำ ขันน้ำ คออะนอคัน มออือมือ คันมือ คออะนอคัน มออือมือ คันมือ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคจากคำศัพท์ที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์ ห้า คำให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคค่ะ ให้นักเรียนแต่งประโยคลงในสมุดนะคะ โดยห้าคำนี้จะมีคำว่า คำที่หนึ่ง รออะกอรัก รออะกอรัก ให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคนะคะ อาจจะเป็นคำว่า ฉันรักแม่ พี่รักน้อง แบบนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวนักเรียน คำที่สอง จออะบอจับ จออะบอจับ คำที่สาม ฝออะนอฝัน ฝออะนอฝัน คำที่สี่ ผออะดอผัด ผออะกอผัก ผัดผัก คำที่ห้า ขออะนอขัน นออำนำ นำไม้โทน้ำ ขันน้ำ ให้นักเรียนฝึกแต่งประโยคห้าคำนี้ลงในสมุดนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาพ การทำงาน และงานส่งลงในห้องไลน์ป หนึ่งทับสอง นะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นักเรียนจะได้รับความรู้จากการเรียนเรื่องสระอะแบบมีตัวสะกดครั้งที่สองนะคะ ขอให้นักเรียนฝึกอ่านและฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ